สวัสดีค่ะ คลิปจากทาง Sigma Solution วันนี้จะมานำเสนอ What's New in Digimat เวอร์ชัน 2023.4 และ 2024.1 ค่ะ สำหรับบางท่านนะคะที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับตัวซอฟต์แวร์นี้นะคะ Digimat เนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการจำลองแล้วก็วิเคราะห์วัสดุคอมโพสิตนะคะ โดยจะสามารถทำนายพฤติกรรมของวัสดุที่มีความซับซ้อนสูงนะคะ ครอบคลุมตั้งแต่การจำลองในระดับที่เป็น micro scale ไปจนถึงระดับ macro scale นะคะ ก็จะทำการวิเคราะห์ได้หลากหลายรูปแบบ มีการทำการวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วนะคะ อันนี้ก็งานคอมโพสิตนี่ก็มีอยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรมนะคะ ทั้งยานยนต์ อากาศยาน หรือว่างานทางด้านพลังงานนะคะ ก็ในส่วนตอนต้นนี้นะคะ ก็จะมาขอแนะนำในตัว New Platform นะคะ ที่มาเริ่มใช้กับเวอร์ชัน 2023.4 นะคะ แต่เดิมนะคะตัว Digimat นะคะ 2023.3 นะคะ จะมีหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะคะ หน้าจอสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนตัวอัปเดตนะคะ 2023.4 เนี่ย เรียกว่าจะเปลี่ยนโฉมไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ New Platform นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ถ้าสังเกตก็ตัวฟังก์ชันย่อยๆ โมดูลย่อยๆ เนี่ย tool ก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยนะคะเรามาไล่ดูกัน อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของลิงก์นะคะ ที่เชื่อมโยงไปกับข้อมูลสำคัญสำคัญนะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนนะคะ จากทางด้านล่างนะคะ มาอยู่ทางด้านซ้ายแทนนะคะ แล้วก็จะมีชื่อนะคะ เป็น description สั้นๆ ไว้ให้นะคะ โอเค ก็จะบอกนะคะว่าฟังก์ชันทำอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละอัน รวมถึงในตัวของฟังก์ชันที่เป็น MF FE นะคะ แต่เดิมเนี่ยอาจจะไม่มีคำนิยามมาประกอบนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีคำอธิบายสั้นๆ เพื่อให้สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวลิงก์นะคะ ที่ไปในส่วนของตัว Nexus Platform แล้วก็ Nexus Material Solution นะคะ ทางด้านล่างสีเขียวตรงนี้ ตัว Nexus Platform ที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเป็น Cloud-based Digital Reality นะคะ ของทาง Hexagon ซึ่งอันเนี้ยจะเชื่อมโยงการทำงานของผู้คนนะคะ ในทีมงาน แล้วก็ข้อมูลต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆนะคะ จะเปลี่ยนการทำงานจากเดิมเนี่ย บางครั้งเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นไซโลนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมา รวมแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการทำงาน แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในตัว Nexus Material Solution ตัวนี้จะเป็น Feature ที่ช่วยในการบริหารจัดการด้านข้อมูลของวัสดุนะคะ ทั้งการ Import Integrate หรือว่าการแชร์ข้อมูลของวัสดุระหว่าง Workflow ในการทำงานนะคะ ส่วนสำคัญนะคะก็คือด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการปรับปรุง User Experience ขึ้นมาใหม่ โดยหลักๆเลยเนี่ย ส่วนที่หายไปจากตรงนี้ก็คือตัว Digimat Map แล้วก็ Digimat CAE นะคะสองอย่างนี้เนี่ยมันจะมา integrate เข้าด้วยกันนะคะกับตัว Digimat RP แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Digimat MS นะคะ หรือว่า Multi Scale Solution นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้แก้ปัญหาความสับสนนะคะ เวลาจะใช้งานนะคะ บางครั้งเนี่ย user อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราควรจะเลือก Digimat Map ดีหรือ Digimat CAE มันต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งในการทำงานเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกัน ฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการ integrate เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนชื่อ เราก็จะมาดูในส่วนของตัว Digimat MS นะคะ for Multiscale Simulation ในตัว 2023.4 นะคะ Digimat MS นะคะ เป็นการ integrate ตัว Digimat Map Digimat CAE แล้วก็ Digimat RP เข้าด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะกลายมาเป็น Digimat MS หน้าต่างการทำงานเนี่ยมันจะรูปร่างยังคงเป็นลักษณะที่อ้างอิงกับตัว Digimat RP นะคะ หรืออาจจะบอกว่าตัว Digimat RP เนี่ยเปลี่ยนชื่อมาเป็น Digimat MF นะคะ แล้วก็รวม integrate ตัว Digimat Map กับ CAE เข้ามาด้วยกันนะคะ ส่วนที่เป็น Mapping นะคะ Mapping เนี่ยก็คือแต่เดิมก็จะเป็น Digimat Map นะคะ แล้วก็เรื่องของตัว File Interface นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมนี้ก็จะเป็นตัว CAE นะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการจำลองที่เป็น Multi Scale Simulation ได้นะคะ อันนี้ก็จะให้เห็นหน้าต่างนะคะเวลาเข้ามาในตัว Digimat MS นะคะ ก็จะมีการเลือก Workflow นะคะ ซึ่งก็ Workflow เนี่ย อันนี้ก็จะเหมือนกับในตัวเวอร์ชันก่อนนะคะ ตัว 2023.3 นะคะ ตัว Workflow 3 อันแรกนะคะ แล้วก็มีตัว Generate Interface File ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มาแทน Digimat CAE ก็จะถูก integrate เข้ามาในนี้นะคะ แล้วก็ตัว Mapping นะคะ ซึ่งก็เอามาแทนตัว Digimat Map นะคะ ก็ integrate เข้ามาในนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Uncertainty Quantification นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับตัวเวอร์ชัน 2023.3 ถัดมานะคะจะเป็นตัวเวอร์ชัน 2024.1 นะคะ ก็มีอัปเดตหลาย ๆ อย่างนะคะ วันนี้จะมาโชว์ในส่วนที่เป็นไฮไลท์ให้ดูนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัว Water and Glycol Aging นะคะ ก็จากปัญหาของวัสดุคอมโพสิตที่เป็น Short Fiber Reinforced Polymer เนี่ย จะมีปัญหาเรื่องของการเสื่อมสภาพนะคะ เวลาที่สัมผัสกับน้ำหรือพวกไกลคอลต่างๆ ตัว Digimat MS นะคะ ก็จะช่วยให้สามารถทำนายผลกระทบจากการดูดซับน้ำหรือตัวไกลคอลต่างๆ เหล่านี้ ที่มันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของชิ้นส่วนโครงสร้างของวัสดุคอมโพสิตนะคะ โดยอันเนี้ยก็จะสามารถที่จะคำนึงถึงในส่วนที่เป็นค่าความเข้มข้นของน้ำไกลคอลนะคะ แล้วก็มวลโมเลกุลทั้งหลายเนี่ย ทั้งแบบยูนิฟอร์ม แล้วก็แบบ local นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างกันนะคะ เพื่อให้เห็นภาพตัวไฮไลท์ตัวนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือก mapping นะคะ โหลดตัว structural model ขึ้นมา อันนี้ process คล้ายๆกับตัว Digimat RP นะคะ พอเราได้ structural model เสร็จ เราก็มาเลือก aging data นะคะ ก็จะมี hydrolysis mesh ตัว water concentration นะคะ ตัว glycol concentration แล้วก็ molecular mass นะคะ จากนั้นก็โหลดข้อมูลเข้ามา โปรแกรมก็จะอ่านไฟล์นะคะ เสร็จแล้วก็จะทำการ map นะคะ ตัว structural mesh แล้วก็ตัว data นะคะ ที่เกี่ยวกับ aging เมื่อสักครู่นี้เข้าด้วยกัน อันนี้จะเป็นการ map แบบ automatic นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะสามารถที่จะรีวิวดูการกระจายตัว molecular mass ได้นะคะรีวิวดูตัว water concentration ได้ หรือว่าจะเป็น glycol concentration นะคะ มันก็จะถูก map เข้ามาในตัวโมเดลนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการเซฟ จากการ mapping ในส่วนแรกแล้วนะคะ เราก็จะมาในส่วนของการทำ multi-scale simulation โดยการเริ่มจากการโหลด structural model นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัว Digimat Material นะคะ อันนี้ก็ process เหมือนตัว RP นะคะ แล้วก็เรื่องของ manufacturing data เข้าไปด้วยนะคะ นอกจาก aging แล้วนะคะ เราก็ใส่ตัว fiber orientation เพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะ view ดูนะคะว่า fiber orientation เนี่ย มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะส่งไปทำการวิเคราะห์ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนการวิเคราะห์ด้วย Digimat MS นะคะ ถัดมานะคะ ไฮไลท์ตัวถัดมาจะเป็นตัว Fastener Plasticity and Failure นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Digimat VA นะคะ ที่จะมีการเอาตัว Fastener Plasticity and Failure เนี่ยของตัวยึดในการทดสอบ Bearing Test มาใช้นะคะ โดยคุณสมบัติวัสดุของตัวยึดเนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้นะคะ ทั้งแบบที่เป็น manual นะคะกำหนดค่าเข้าไปหรือว่าเราจะใช้การ extract graph นะคะ ก็คือเอาข้อมูลมาจาก graph stress strain ก็ได้นะคะ import เข้ามา แล้วก็เอาข้อมูลนี้มาใช้นะคะ เพื่อจะดูความเสียหายของตัวยึดนะคะ แล้วก็ สามารถพิจารณาได้ทั้งในส่วนที่เป็น global แล้วก็ local นะคะ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างกันนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของตัว Digimat VA นะคะ เราก็สามารถที่จะเซตตัว Layup ต่างๆนะคะ สังเกตว่า มันโมเดลมีความซับซ้อนก็สามารถทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็ ใส่เรื่องของการ set up เรื่องของ Test Selection ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาในส่วนของตัว Fastener นะคะ อย่างที่บอกว่าเราสามารถที่จะใส่ข้อมูล Stress Strain ได้ แล้วก็ extract property ออกมาจากข้อมูลนี้นะคะ ในเรื่องของ failure นะคะ ก็ สามารถกำหนดค่าได้ เราก็กำหนด environment ในการ test นะคะ แล้วก็ดูเรื่องของ variability material model นะคะ อันนี้เราสามารถทำในส่วนของ advanced setting ได้นะคะ เลือกแบบ test type แล้วก็ generate FEA job นะคะทำการ submit อันนี้ก็สามารถรันแบบ parallel ได้นะคะโอเค ทีนี้ก็มาดูเรื่องของ global post processing นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของลักษณะที่เป็น local post processing ก็สามารถทำได้นะคะ สามารถ hide คูปองได้ค่ะ แล้วก็จะดูโฟกัสไปที่ตรงตัวจับยึดนะคะ อันนี้ก็พอตตัว equivalent plastic strain หรือจะเป็นเรื่องของตัว damage นะคะ เรื่องของ failure อันนี้ก็จะให้เห็นภาพนะคะ ตัวอย่างนะคะ อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงนะคะ แบบจำลองตัว MuCell นะคะ Digimat 2024.1 นะคะ ก็มีการปรับปรุงความแม่นยำของตัว MuCell นะคะ หน้าตาก็จะประมาณลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นวัสดุคอมโพสิตที่ใช้เทคโนโลยีการขึ้นรูปแบบ microcell นะคะ ก็จะช่วยผลิตชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักเบา เนื่องจากว่ามันจะมีรูพรุนอยู่นะคะ แต่ว่ายังคงคุณสมบัติเชิงกลที่ดีไว้นะคะ ตัว MuCell นี้ก็จะมีทั้งกรณีที่เป็นแบบเสริมแรง แล้วก็ไม่เสริมแรงนะคะ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ที่ครอบคลุมทั้ง thermal and strain rate dependency นะคะ จากภาพเนี่ยจะเป็นการใช้ตัว Digimat MF นะคะ ในการหา stress strain ของตัว MuCell นะคะ ก็จะเห็นว่า void volume fraction ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็จะส่งผลต่อกราฟ stress strain ที่เห็นนะคะ แล้วก็สามารถเปรียบเทียบนะคะ ในกรณีที่เป็น MuCell แบบมีการ reinforce กับแบบที่ไม่ reinforce นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยหรือสนใจข้อมูลใดๆนะคะ สามารถติดต่อกลับมาได้ตามช่องทางต่างๆเหล่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ